สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Football City Stars นะครับ เกมฟุตบอลเหนือชั้นมันเวอร์ครับผม ซึ่งตอนนี้เป็นเกมแฟนตาซี เกมบอลแฟนตาซีอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ก็วันนี้เราจะมา casting เกมนี้กันนะครับ โดยผมจะพา ทุกคนไปดูเกี่ยวกับ การแข่งขัน team mode หรือเป็นการแข่งขัน4ต่อ4นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูการแข่งขัน team mode นั้น อยากจะให้ดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าในวันจันทร์ที่ 22 ตุลาคมนี้นะครับ ทาง Football City Stars จะมีการอัป patch ใหม่เข้ามานะครับ ก็คือจะมี Channel Free Channel นะครับ ก็คือผู้เล่นสามารถเข้าไปเล่นได้ตั้งแต่เลเวล 1 นะครับ จนถึงเลเวล 40 คือ Channel รวมนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนั้น ไม่มีนะครับ แต่ วิธีจะเข้า Channel รวมนั้นนะครับ ก็เพื่อนๆต้องมาดูการตั้งค่าที่ตรงนี้ก่อนนะครับ โดยปกติเนี่ย Football City Stars จะเข้า Channel ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เลือกตามเลเวลนะครับเลเวลแบ่งเป็นเลเวล 1 ถึงเลเวล 10 เลเวล 11 ถึง 20 แล้วก็ 21 ถึง 30 แล้วก็ 31 จนถึง 40 นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับตรงการตั้งค่านะครับ อยู่ขวามือบนนะครับ กดเข้ามาแล้วก็ให้เลือกกาถูกตรงนี้ออกนะครับ ตรงเลือกอัตโนมัติ ปกติมันจะเป็นเลือกอัตโนมัติให้เรานะครับ ให้เราเลือกออกแล้วก็เลือกตกลงนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็กดออกไปนะครับ เลือกตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้กดเลือกเข้ามานะครับ มันจะมี channel ให้เราเลือกแล้วนะครับ คือมี Rookie มี Major แล้วก็ Pro นะครับ แล้วก็ World Cup นะครับ แต่คือตอนนี้ผมยังอยู่ที่ เซิร์ฟ Major นั่นเองนะครับ โดยในวันจันทร์ที่ 22 จะถึงนี้จะมีเซิร์ฟใหม่เพิ่มเข้ามาครับ คือ เซิร์ฟฟรีนะครับ ก็เข้ากันได้ตั้งแต่เลเวล1จนถึง40เลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็เข้าเซิร์ฟ Major ของเราต่อครับ ไปดู การแข่งขัน team mode ของเราต่อนะครับ จะทำยังไงนั้นเราก็มาติดตามนะครับ ตอนแรกเราเข้าไปที่ สนามฝึกซ้อมนะครับ แล้วเข้ามาทาง free mode นี่แหละ นะครับ มันจะมี2 2 3 3แต่คือ team mode ก็เข้าทางนี้เหมือนกันนะครับ แต่คือต้องมีข้อแม้ว่าผู้ที่เข้าเล่น team mode นั้นต้องมีเลเวล10ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเข้าเล่น team mode ได้นะครับ ทีนี้อันนี้เข้ามาตรงนี้จะเป็น free mode นะครับ ก็คือเล่น2ต่อ2 3ต่อ3อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราไม่เล่นเราจะเล่น team mode เราเข้าหมวด team mode นะครับ อันนี้เป็น team mode เสร็จแล้วเริ่มต้นขึ้นมาเราก็ต้อง สร้างทีมก่อนนะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นการ test นะครับ เราต้องใส่รหัสผ่านไว้นะครับ การคนเข้า โอเคเราก็เข้าตกลงนะครับ โดยการเล่น team mode นั้นจะต่างกับเล่น free mode ตรงที่ว่า ผู้เล่นนั้นจะสามารถเลือกตำแหน่งที่จะเล่นได้นะครับอย่างนี้ คือเราจะเล่นปีกซ้าย ปีกขวาแล้วก็สนามจะใหญ่กว่าโหมด free mode นะครับ จะเป็นการแข่งขัน4ต่อ4กองหน้า อย่างนี้ครับ คือเราจะอยู่เลือกตำแหน่งที่จะอยู่ได้ครับ ตำแหน่งที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีผลต่อ การ ได้บอลตอนเปิดเกมนะครับ หรือเริ่มเกมนะครับ คือตำแหน่งตัวเราจะอยู่สมมุติถ้าผมเล่นปีกขวาเนี่ย ก็เวลาเริ่มเกมนะครับ ตัวเราจะอยู่ทางด้านกลางๆทางด้านขวานะครับ เวลาที่ว่า เริ่มเกมแล้วมันจะให้เราเข้าไปแย่งลูกบอลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งตอนเริ่มนะฮะคือเซตตำแหน่งนะครับ เราควรจะเซตตำแหน่งตรงนี้กับเพื่อนร่วมทีมให้ดีนะครับ ว่าเอ้ยใครจะเล่นตรงไหนจะได้แบบไม่วิ่งทับกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาผมตัวนี้ชื่อแบ็คแฮมจะเล่นปีกขวาแล้วกันครับผม เสร็จแล้วมาดูตรงนี้กันต่อครับ นี่คือ ตัวล็อกนะครับ เช่นว่าเราในทีมแล้วผมเป็นมิดฟิลด์ใช่ไหมครับ ผมต้องการกองหลังหนึ่งคนนะครับคือตรงนี้เราอยากได้ตำแหน่งไหน เราก็คลิกเอาครับ คือเขาจะเข้ามาได้เฉพาะตำแหน่งนั้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรมันจะเป็นอนะครับ คือเข้าได้หมดนะครับ เอาเป็นว่าสมมุติผมจะเล่นแถบนี้ ผมต้องการ กองหลังหนึ่งคนนะครับมิดฟิลด์มาช่วยผมอีกหนึ่งคน แล้วก็กองหน้าหนึ่งคน ผมก็ล็อกไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เพื่อนๆก็จะเข้ามานะครับ แต่คือตอนนี้เข้าไม่ได้ผมล็อกไว้อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น ลูกเตะมุมกับลูกทุ่มนะครับ ก็คือ คือถ้ามีเพื่อนเข้ามานะครับ จะมีรายชื่อเพื่อนเพื่อนตรงนี้นะครับ นอกจากตัวของผมนะครับ คืออยากให้ใครเป็นคนเขี่ยบอลตอนเป็นลูกเตะมุมตรงนี้ หรือลูกทุ่มต่างๆนะครับ ก็ให้มาคลิกที่วงกลมตรงนี้ คือคนนั้นก็จะเป็นคนเตะตลอดเลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เสร็จแล้วนะครับ พอเข้ามานะครับ ก็พอเพื่อนๆเข้ามานะครับ ให้เรากด login เกม login ทีมเข้าไปนะครับ คือพอเพื่อนๆเข้ามาแล้ว ต้องมีให้เพื่อนๆกดพร้อมอีกทีหนึ่งนะครับ พอเพื่อนกดพร้อมหมดทั้ง3คนแล้ว ถ้าเราไม่กดนะครับ ภายใน10วินาทีเราจะถูกเตะออกจากห้องโดยอัตโนมัตินะครับ ก็เราให้เรากด login ทีมเข้าไปนะครับ สมมตินะครับ ถ้าคนเต็มแล้วเอา login ทีมเข้าไป ก็จะมีให้เลือก2แบบนะครับ ถ้า login เข้าไป ถ้าเราเป็นหัวห้องก็คือเลือกแบบอัตโนมัติกับเลือกทีมที่เราจะสู้ด้วยเองนะครับ แต่ส่วนมากก็90%หรือเป็นผมเนี่ย ผมจะเลือกอัตโนมัติตลอดครับ เพราะว่ามันสะดวกนะครับ เราไม่ต้องมานั่งเลือกทีมเอาเอง นะครับ เสร็จแล้วเอาสมมติอยากเห็นเราครับไปแจมดูห้องเพื่อน ห้องไหนว่างไหมเนี่ยโอ้ยไม่มีเลย โอ้ ผมก็เป็นเกมอันดับหนึ่งครับไม่มีห้องว่างให้ผมเล่นเลย ลองคลิกเข้าไปดูอ๋อมีครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับกดเข้าไปสมมุติเรามาเข้าทีมเพื่อนนี่เป็นตำแหน่งครับนี่เขาเล่นกองหน้าเขาขยับไปปีกขวาเมื่อกี้สมมติมีคนเข้ามาเราก็กดพร้อมเนี่ยคืออย่างเงี้ยกดพร้อมเขาก็กดพร้อมหมดทั้ง4คนก็จะล็อกอินเข้าไปสู่หน้าล็อกอินเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคลิปการเล่น ฟรีโหมด4ต่อ4นะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปตรงนี้แล้วก็ไปดูคลิปการเล่น4ต่อ4กันนะครับ เอาครับ แผนที่วางกันไว้ใช้ได้แค่ไหนเรามาติดตามชมกันครับ ตอนนี้บอลอยู่กลางสนามครับ เริ่มแล้วครับ ตอนนี้ แย่งกันอยู่ครับ ตอนนี้ บอลยังอยู่กลางสนามครับ สีแดงได้บอลสีแดงตรงมา เอา ถูกตัดได้ครับ สีน้ำเงินบุกขึ้นไป สีน้ำเงินบุกขึ้นไป ตอนนี้ พี่เทพตักบอลได้ส่งมาพี่สมเลส่งมาทางซ้าย หลอกจะไปเองครับ ล็อกตัดหลังแล้วส่งมาพี่เทพยิงลูกนี้ โอ้โห สุดยอด โอ้เป็นการประสานงานที่สวยงามมากครับ ลูกนี้ส่งมาล็อกตัดหลังแล้วส่งมาให้พี่เทพครับแหมสุดยอดจริงๆ เอาครับ ตอนนี้สีน้ำเงินโกขว้างเอา เดี๋ยวเหอะส่งมาทางซ้ายครับ เอาดักได้ด้วยผมครับ ส่งมาพี่สมเล ชิงคืนมาลูกนี้ ล็อกเข้าขวาแล้วยิง โอ้โห เสียบสามเหลี่ยมสุดยอดครับผมลูกนี้ โอ้โหมาดูภาพช้าล็อกเข้าขวาแล้วปั่น โอ้โหโคนเสาครับ ยิงลูกนี้สุดสวย เอาครับ ทีมสีน้ำเงินได้บอลอีกครั้งครับส่งมาทางซ้ายโยนไปขวาครับตอนนี้บุกขึ้นมา มาซ้ายครับเป็นไงยิงไกลยิงฉลับติดซ้ำโอ้โหยังเซฟไว้ได้ครับส่งมาทางซ้ายครับโดยพี่สมเลส่งมาพี่เทพเข้าในเอาไงส่งมา แปรลูกนี้โอ้ติดในประตูไม่เป็นไรยังได้อยู่ส่งไปพี่เทพโอ้ เสียบอลไปแล้วครับโดนตัดไว้ได้ เสียเงินบุกขึ้นมาพี่เทพสไลด์แหมเอาไม่อยู่ยังได้อยู่เสียเงินยังได้อยู่ส่งมา พี่สำเร็จตัดบอลได้ครับลูกนี้ส่งมาพี่เทพ ด้านซ้ายผมอยู่ด้านซ้ายอยู่พี่เทพส่งมาแล้วลูกนี้แปะทีโอ้โหไม่เข้าอีกตายโหงแล้ว โอ้ยังดักได้ครับพี่สำเร็จมาทางขวาพี่เทพเอาไงพี่เทพส่งมาซ้าย จะส่งให้พี่สำเร็จเอาพลาดไปถึงกองหลังชิบหายแล้วโดนตัดเป็นไงลูกนี้โอ้น้องกองหลังสกัดไว้ได้ครับ ส่งมาน้องพี่สำเร็จส่งมาซ้ายพี่เทพ ติดครับลูกนี้โดนสกัดไว้ได้ ส่งมาลูกนี้พี่เทพสไลด์อะไรบอลไปนู่นแล้วพี่ เอาลูกนี้มา โอ้ยสไลด์หน้าทีมครับลูกนี้ยิงสวนโอ้โหยังได้บอลอยู่ เอาไงบอลอ๋อบอลได้พี่สำเร็จส่งมาทางซ้ายครับ ส่งมาที่พี่เทพผลักเข้าในยิงโอ้โหยิงผ่านทุกอย่างพี่ทั้งกองหลังทั้งในประตูไปเดินยิงผ่านประตูไปด้วย โธ่ เอาครับลูกนี้ทีมสีน้ำเงินบุกมาส่งมาทางซ้ายโยนมาตัดบอลได้ถูกตัดกลับครับลูกนี้ เอาไงพี่เทพได้บอลยิง ไม่เข้าฮะโอ้ เอาตอนนี้ครับ บอลมาทีมสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินเอาแย่งกันเองครับ เป็นไงออกไปแล้วครับดันไปแย่งกันเอง เอาเล่นเร็วครับลูกนี้มาน้องบูบูได้บอลส่งมาพี่สำแล เอาไงครับ ชิปมาลูกนี้หลุดมาแล้วแปะไม่เข้าใช่ไหมแปะไม่เข้าใช่ไหมงั้นเรามาเต็มข้อกันเถอะตัวเธอ แหมเพราะแค่แปะมันคงไม่ งั้นเราเต็มข้อกันเถอะ โอ้ลูกนี้เต็มข้อ เอาครับ3-0แล้ว เล่นสบายแล้วทีนี้ส่งมา โอ้ทำชิ่งนะครับทีมสีน้ำเงินชิ่งกันไปชิ่งกันมาส่งไปข้างหน้า เป็นไง โอ้ต้องบูตัดได้โดนแย่งครับโดนแย่งไปถึงเส้นหลังเปิดมาทางไม่ตายโดนไหมโดนไม่โดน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 โอ้โห ติดบล็อกโอ้โหยังบล็อกไม่ได้สุดยอดในประตูเซฟเอาไว้ครับ บอลไปที่พี่สงแลพี่สงแลโยนติด เล่นเร็วครับลูกนี้มาที่น้องบูบูน้องบูบูโยนมาโอ้โหจับบอลลูกนี้โคตรเทพส่งมาเวลาจะหมดแล้วส่งให้พี่เทพพี่เทพล็อกเข้าขวายิงออก โอ้ เอาครับ ก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับ Man of the Match ก็ได้พี่สมเลครับสมแล้วด้วยประการทั้งปวงครับพี่เล่นดีสุดยอดจริงๆวันนี้ก็มาดูคะแนนนะครับผมได้8พี่เทพ7ครับน้องบูบู7นะครับก็ครับใครสนใจเกมมันๆอย่างนี้นะครับติดตามได้ที่ www นะครับ fcs.playpark.com นะครับผมเข้าไปสมัครเข้าไปเล่นกันได้เข้าไปโหลดกันได้ครับหรือจะติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook นะครับ www.facebook/ นะครับ footballcitystar .com นะครับ เอ้ยไม่มีคอมนี่หว่า เอาใหม่ www.facebook/footballcitystar นะครับ แล้วก็หรือคลิกได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างนะครับผมจะลิงก์ไว้ให้นะครับใครสนใจมาเล่นกันได้ครับอยากให้เล่นกันเยอะๆครับผมแซ่บจริงเวอร์จริงครับผม Football City Star